บอกชื่ออยู่
ยังบ่ชื่อ
นางติง
ติง ผู้ใหม่อีกเด้ มา เออ ถามดูก่อน
ขอให้น้องชายเบนครับ
ขอให้ลูกชาย ขอให้หลานชายเบน
ขอให้หลานชาย วรพันธ์ คนโสภา อันนี้นะ
เออ อันนี้ โอ้ เงินผู้เฒ่าผู้แก่ได้
เออ เงินผู้เฒ่าผู้แก่ได้นี่น่ะ
ปันกันได้ ขอได้ก็ได้ ขอบ่ได้ก็เอาเฉยได้ เอา อันนี้ขออนุญาตเว้าเป็นเวียกงานเนาะ เข้าตามฮีตตามคองตามประเพณี แต่เฮาเคยถือปฏิบัติมา นี่เงินไขคำปาก มาแล้วก็เหล้าไหได้เพิ่นเว้าตะกี้ มาแล้วก็มาเปิดมาไข แจกจ่ายกันไป มานี่ขอเนี่ย
ของมือเนี่ยขออยู่
ได้ความเว้า
ไปไปมามา เมื่อมาไปไปมามา
พวกนั้นหลายใจน่ะ เห็นบ่ นี่ละเว้า
ให้คนนั่งใกล้เจ้า
เอาเว้า เว้าจังซี่บาดนี้นะ ขอเรื่องนี้ก็บ่ได้ยากหรอก มีแต่พี่แต่น้องคือกันเนาะ ขอไปขออยู่ก็อยู่ในความจำเป็นของแต่ละครอบครัว
ไปไปมามา
ไปไปมามาก็บ่ว่ากัน บาดนี้ในส่วนที่ขอมันก็มีค่าสินสอดยอดแก้วได้ มันก็มีค่าน้ำตู้น้ำนม พ่อแม่เลี้ยงดูเจ้าสิว่าแนวใด ข่อยบ่เว้าเด้อ เว้ามาโลด
ให้เจ้าเว้าก่อนโลด เท่าไหร่ เว้านำเจ้านี่แหละ
บ่เว้า เฮาก็เว้าโลด เดี๋ยวเฮาสิแต่งตามใด เฮาเว้าโลด เออ
มันบ่ยากนี่นะ
เออ เว้าโลด ตะเบียบเว้า
มีทอง 3 บาท ขอหมั้นครับ
ขออีหลี
ขออีหลีเลย ขออีหลีเลย ขออยู่ ขอนั่นเลย เออ
บ่ได้ว่าว่าหมั้น
ขออยู่โลด
ฟัง
บัดนี้เงิน 200,000 ในมื้อสู่ขวัญ
เออ
200,000
อันนั้นเจ้าจะเว้า ข่อยพี่เป็นคนเว้า
เออ
ทอง 3 บาท
พ่อใหญ่น้อย เจ้าสิพอใจบ่
3 บาท
ให้เรื่องให้เจ้าเว้าก่อน
เบิดคักบ่ เท่านั้นบ่สิแต่งนี่
เท่านี้แหละ
เบิดแล้ว บ่มีอีกแล้ว ถ้ามีก็สิขอขึ้นลง
กันได้แล้วครับ เอาไปช่วยกันหาเงินนี่แหละ
บาดนี้ถ้าเจ้าพากันเว้ากันแล้วก็จบอยู่ดอก แต่ว่าให้เฒ่าแก่พอได้เว้านิดจักหน่อยนะ เอาตื่มให้จัก 999 ซะ มันรู้ ให้หลานเนาะ
ให้ก้าวหน้าเนาะ ก้าวหน้า ครับ ครับ
นั่นดิ
200,000 กับ 999 บาดนี้ทองนี่มื้อนี้ยังบ่มื้อแต่งได้เนาะ ให้เฮาเว้ากันนี่ แต่ว่าขอแล้วทั้งสองฝ่ายยอมรับแล้ว ถือว่าเป็นเขยเป็นไพร่ แต่ว่าในส่วนที่หมั้นไว้น่ะ เพื่อรอวันสู่ขวัญ ภาษาเพิ่นเว้าว่าวันแต่ง
วันแต่ง
แต่ว่าเฮานี่ ฮีตคองพวกเฮานี่ คันขอแล้วคือจบ ส่วนทองน่ะหมั้นมื้อนี้เนาะ
ให้โลดทองน่ะ ถือมาเตรียมมา
ให้เพิ่นเบิ่งดู
เอาให้เพิ่นเบิ่ง เพิ่นก่อน
จักดอก
ของแท้เด้อ ไปซื้อนำกันเด้อ
ขออนุญาต
ของยายตักของแท้
บ่แม่นของยายตักเด้อ ของแท้
ยายกุ้ง ยายกุ้งมาเอานี่ของเจ้า
วาง วาง วางเลย
ปงก็กะลักใส่เพิ่นเบิ่งก่อน เอาจะวางไว้กะลักให้เพิ่นเบิ่งเอง ให้เพิ่นเบิ่งยี่ห้อ ให้เพิ่นเบิ่งเอง
เพิ่นเบิ่งเอง
เอายี่ห้อ
เอาเบิ่ง
ให้เจ้ามาถ่ายเอา นี่หลักฐาน
ถ่าย
ถ่าย ถ่ายเนี่ยนี่ หมอนี่ถ่ายเนี่ย
เพื่อความโปร่งใสอะนะ น้อย
ดู อนุญาตได้แม่เด้อ
ให้เพิ่นเบิ่งมันจะถือ
เป็นความจำไว้
เอา
อันสร้อยข้อมือนั่น 2 บาท ยกขึ้นเบิ่งดูหั่น จับขึ้นเบิ่งดู บ่ใหญ่มัน มันแม่นอยู่บ่ 2 บาท
โอ้ย บ่จักดอกอันแม่น จับเบิ่ง ว่าแต่เหลื่อมเลยก็ว่าโลดเลย เอา
อันนั้นน่ะสร้อยคอน่ะ 1 บาท เป็น 3 บาท เอาจับขึ้นให้เบิ่งแน่ แม่นอยู่บ่
ดอกอยากเบิ่ง แม่น แม่น โอ้
เอา
บาดนี้ แต่งบาทก็ต้องหาที่ตามมาให้มันลุกได้
เพราะว่าพวกเฮาก็ตกลงยินยอมทั้งสอง
เจ้าบ่าวเจ้าสาวสิ
ใหม่ๆ นี่เฮาต้องมีการเว้าอีก สดเสร็จต้องมีการตามฮ้านตามใหม่เด้อ
ขออนุญาตเด้อคุณแม่เด้อ
ອັນແມ່ນະມານັ່ງຂ້າງນີ້ເອີຍ ແມ່ນະມານັ່ງຂ້າງນີ້.
ເອົາ
ຜູກມັນຢູ່ໄດ້ ຄົບຄວາຍແມ່ລູກອ່ອນໄດ້. ເວົ້າແປກເດີວ່າບາດນີ້ ແມ່ລູກອ່ອນ
ແມ່ລູກອ່ອນນີ້ເຮົາກໍຕ້ອງມີການປັບກັນ.
ຄັນຂ້ອຍມີສີກຽງ ຂ້ອຍກໍຢາກມີຄວາມເວົ້າຄວາມຈາຢູ່ໄດ໋ ປານນີ້ນະ.
ເພິ່ນຊິເວົ້າ ເວົ້າຄຳໜຶ່ງວ່າ
ຂ້ອຍຊິເວົ້າຢູ່ໄດ໋ ຄັນເວົ້ານີ້ນັ້ນນະ.
ເວົ້າໂລດ ເວົ້າໂລດ.
ເວົ້າໝໍເພິ່ນຊົ່ວ ໄປ
ເປັນໄຜເຄີຍແຕ່ວ່າ
ຍັງເຫຼືອແຕ່ຄ່າສິນສອດ ທີ່ຊິມາວາງມື້ສູ່ເຂົ້າເອົາຂວັນ. ອັນນີ້ເຖົ້າແກ່ສອງຝ່າຍກໍຍອມຮັບໃນຄວາມເວົ້າຄວາມຈາທັງໝົດທັງມວນ. ອັນນີ້ກໍຂໍໃຫ້ທັງເຈົ້າທັງສອງ ຖືວ່າໄດ້ສົມສູ່ຢູ່ຫາແລ້ວ. ບາດນີ້ກໍຕັ້ງຈິດຕັ້ງໃຈຈາກນີ້ໄປ ລໍແຕ່ວັນຊິສູ່ເຂົ້າເອົາຂວັນໃຫ້ຊຸມເຈົ້າ ຕັ້ງຈິດຕັ້ງໃຈ ອັນນີ້ສ້າງຖານະຄອບຄົວນີ້ຕໍ່ໄປ ໃຫ້ພໍ່ແມ່ທັງສອງຝ່າຍໄດ້ເພິ່ງພາອາໄສ ໃຫ້ຢູ່ເຢັນເປັນສຸກ ຢູ່ດີມີແຮງ ສຸດທ້າຍພາກັນລວຍໆເດີ.